คุณคนเนี้ยนะคะเป็นคณะทำงานของคุณถาวรเสเนียม
อ่า
คุณถาวรเสเนียมสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้พูดถึงกรณีของนายธินกรปลอดภัยซึ่งเป็นคณะทำงานของคุณถาวรนะคะได้ไปก่อเหตุที่รามคำแหงก็ยอมรับว่าทำงานด้วยกันมายาวนานนะคะสิบยี่สิบ
อืม
ปีแล้วแล้วก็อายุสี่สิบกว่าจบปริญญาโทคุณถาวรก็บอกผมก็ไม่สามารถไปสั่งการอะไรเขาได้หรอกเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเรื่อง
ฮะ คุณคุณธินกรเนี่ยไม่ใช่คนที่ไปพบคุณณัฐพลอีกคนหนึ่งแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง
บุคคลน่ะ ค่ะ อยู่ในเหตุการณ์นะคะคุณถาวรก็ก็อธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วแบบนี้ถ้าเป็นคนของคุณถาวรแล้วเนี่ยจะต้องรับผิดชอบอะไรหรือเปล่า
อ่า อืม
นะคุณถาวรก็บอกว่าแล้วต้องไปรับผิดชอบอะไรอ่ะก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกันไปสิถ้าหากว่าเขาไปทำอะไรก็รับก็รับผิดชอบของเขาไปขณะที่คุณธินกรนะคะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตนไปทำร้ายจริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันเพราะว่าตนเองก็บาดเจ็บเหมือนกันแขนก็เจ็บแล้วก็ไปหาหมอมาแล้วยังไม่คิดจะไปแจ้งความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีความพยายามของคนที่จะใช้สื่อในการที่อยากให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นตนไปในฐานะศิษย์เก่าของรามคำแหงไปในฐานะรุ่นพี่ไปดูน้องๆจัดกิจกรรมแล้วก็มีรุ่นพี่อีกหลายคนไปด้วยแต่ละคนก็มีหน้ามีตาในสังคมตอนที่น้องๆทำกิจกรรมเสร็จตอนหกโมงเย็นร้องเพลงชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเสร็จแต่อยู่อยู่ๆมีน้องกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคนแต่คนที่อ้างว่าเป็นแกนนำเนี่ยไม่ใช่นักเรียนแน่นอนค่ะแต่ว่าเอากระโปรงมาใส่แล้วก็ปิดหน้าปิดตาชูสามนิ้วมาด่าเด็กๆแล้วก็เดินกลับไปตนก็ยืนฟังอยู่น้องที่พูดบนเวทีพูดดีมากแต่เมื่อตนเดินไปหาเด็กกลุ่มนี้ตั้งใจจะไปถามถ้าใครไม่รักสถาบันก็ให้ออกจากรามคำแหงเพราะรามคำแหงเป็นของประชาชนเป็นของคนยากคนจนและเป็นมหาวิทยาลัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าวางศิลาฤกษ์แต่ตำรวจก็มากั้นไว้ก็เลยเกิดการปะทะกันการกระทบกระทั่งมีกันแน่นอนและตนก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่ายอมรับว่าตนเป็นคนใกล้ชิดของนายถาวรดังนั้นหากอะไรที่ผิดคดีอาญาเจ้านายก็ไม่เอาไว้อย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามตนยังไม่รู้ว่ามีการแจ้งความหรือไม่ถ้ามีหมายเรียกก็ไปต่อสู้ตามขั้นตอนค่ะ
อ่า อืม อ่ะเรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับก็แต่ก็ต้องแหมต้องควบคุม อารมณ์กันให้ดีๆนะครับจะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ